สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพทีที ทีทีโช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ เสื้อสติกเกอร์ หมวก พร้อมจำหน่ายของแท้ใน Inbox เท่านั้น
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการลงต้องบอกพิวสูงโลกแห่งความเร็วซิ่งสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
ก็มีพวก header ท่อไอดีปั๊มหัวฉีดเครื่อง
อือฮึ อืม
แคมเหมือนรถเทอร์โบเลยครับ
เหมือนรถเทอร์โบเลย
แต่ไล่ยากกว่าไม่มีเทอร์โบ
ยากยากกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมครับบกพิวแค่วุ้นวงการครับวันนี้พามาหนึ่งอีอ้าวไม่ใช่มานุงมาดูเอออีกหนึ่งรูปแบบฮะสไตล์การทำปั๊มสายครับโดยที่ไม่พึ่งระบบอัดอากาศหรือที่พวกเราเรียกกันว่าพวกรถ เอ็น เอ นี่แหละครับ ไฮไลท์กิมมิคกันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มาคุยกันและรวมถึงรถใครแบบไหนอยากให้เราติดตามมาดูครับเพราะว่าตัวรถสวยด้วยแล้วห้องเครื่องแม่งโคตรสวยเลยเหมือนลักษณะรถเบนซินด้วยเป็นเวบเบอร์แต่มันไม่ใช่เวบเบอร์แต่เขาจะเป็นปากดูดขึ้นมาแบบนั้นอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของรถกันก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างแมนคลองเจ็ดครับ
แนะ ช่างแมนคลองเจ็ดแนะนำตัวกันเลย
ครับ
คลองเจ็ดอยู่ที่ไหนพี่
เอ่อลำลูกกาครับ
ลำลูกกา
ครับ
ปทุมธานี
ปทุมธานีครับ
ช่างแมนครับวันนี้เราเพิ่งได้เจอหน้ากันตัวรถแน่นอนภาพรวมนี่คือ TFR ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ว้าว ผมพูดไม่ผิดตอนเปิดรายการว่าพี่ทำมาวิ่งในรุ่น เอ็น เอ
ใช่ครับ
ทำไมถึง เอ็น เอ
อืมชอบใน เอ็น เอ อยากลองวิชาตัวเอง
เออ แล้วทำไมถึงในเรื่องของเทอร์โบเคยเล่นไหม
เคยครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
แต่ไม่ได้เล่นสนามแค่ทำรถบ้านบ้าน
เออ ทำรถบ้าง
ใช่ครับ
อ๋อรถบ้านๆด้วยเออฮะช่างแมนตัวรถด้วยความที่ว่ามันเป็นรูปแบบ
ใช่ครับ
TFR คันนี้คือรถของที่บ้านของอู่หรือของลูกค้าครับ
เอ่อที่บ้านเองครับรถป้ายแดง
รถป้ายแดง
ครับ
อายุอานามนี่ต้องเรียกได้ว่ากี่ปีแล้วเนี่ย
น่าจะสามสิบได้แล้วนะ
สามสิบปี ช่างแมนครับ
ครับ
พาดูรอบตัวรถหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ว่าทำอะไรมาบ้างเดิมทีเป็นสีอะไรเนี่ย
สีเขียวครับเขียวหัวเป็ด
อ๋อเขียวเบจเขียวแก่ๆ
ใช่ครับ
และนี่เรามาทำเป็นเขียวอะไร
เขียวมุกทองเลมอนครับ
เขียวมุกทองเลมอนแล้วงานไฟเบอร์ทุกสิ่งอย่างนี่ล่ะหรือยังไงแบบไหนของใครบอกได้ไหม
เอ่อ งานไฟเบอร์ไม่มีแบรนด์ครับ
เออ No brand
ใช่ no brand
ไม่เน้น
ไม่เน้นครับ
เออ แล้วด้านท้ายนี่ยังไง นี่คือหม้อน้ำใช่ไหมครับ
หม้อน้ำครับ
หม้อน้ำมาแอบอยู่นี่
ใช่ครับ
ใช้กี่ลูกครับ
ลูกเดียวครับ
ลูกเดียวย้ายจากหน้ามาไว้ท้าย
ใช่ครับ
และที่แอบแอบซุ่มๆอยู่นี่คืออะไรเนี่ยอันเนี้ยเนี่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 ย
ออยดีเซลครับ
ออยดีเซล
ครับ
ของเดิมโรงงานมีไหม
ไม่มีครับ
และทำไมเราต้องใส่
มันร้อนครับ
มันร้อนช่วยได้
ใช่ ช่วยได้ครับ
เออ เห็นแวบๆในเรื่องของการทำรถของช่างแมนที่ผมเห็นแน่นอนเนี่ยทำไมต้องไปเว้ามันกระบะเนี่ยอธิบายหน่อย
ติดเพลาครับโหลดเยอะ
โหลดเยอะ
ใช่
แล้วในเมื่อเราทำเป็นรถแข่งมันต้องโหลดเตี้ยแอบขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่จำเป็นครับมาทำสวยด้วย
เออ ครับอ๋อเน้นสวยด้วย
เน้นสวยด้วยครับ
ดูฮะนี่เลยเพื่อนๆนะดูทรงล้อเขานี่ล้อขอบเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับเอ้ยสิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบแปดหน้า สิบเจ็ดเหรอ
ครับสิบเจ็ด
นี่สิบเจ็ดเหรอเนี่ย
ใช่ครับสิบเจ็ด
นี่ล้อแท้เปล่าล้วงก่อนเฮ้ยล้อแท้นี่หว่า
ล้อแท้ครับ
เก้นี่ล้อลายอะไรบอกได้ไหม จำได้ไหม
ผมจำไม่ได้นะลาย
มันลึกนะ
ใช่ใช่ใช่มันเรียกยากมัน <laughs> ใช่
นี่ มันเรียกยากด้วย เออช่วงล่างเตี้ยๆแอบแบบนี้โช้คอัพเป็นของใครครับ
เออวินเนอร์ครับ
เป็นของพี่เกียมวินเนอร์
ใช่ครับ
นี่ครับเพื่อนนะนี่โช้คอัพโช้คอัพวินเนอร์นะแน่นอนในส่วนนี้หลายคนคงอยากรู้ช่างแมนครับประสบการณ์การทำรถในส่วนปั๊มสายกี่ปีแล้ว
เพิ่งเล่นมาสองปีเองครับ
เอาจริงดิ
แต่ก่อนทำงานศูนย์บริการ
ของอะไรบอกได้ไหม
เอ่อมาสด้าโตต้า
มาด้าโตต้า
ครับ
เนี่ยแต่หัวใจเราอย่างนี้เรียกได้ว่ารูปแบบ
ชอบอีสุ
อีซู
ใช่ครับ
<laughs> ดูอ้าวไหนขอดูเครื่องยนต์หน่อยครับ
ได้ครับ
เพื่อนฮะลองดูฮะที่ผมบอกไว้ตอนต้นนี่ เค รถปั๊มสายจะไม่ค่อยมีเรื่องของสายไฟอยู่แล้วเดิมที
ใช่ครับพี่
แต่ดูการจัดวางภาพรวมเขาครับสีสันทุกสิ่งอย่างเน้นเขียว
เน้นเขียว
ดูฮะงั้นบอกหน่อยสเปคความแรงรถคันนี้มีสถิติเวลาไหมครับ
เออสิบแปดสามครับ
วิ่งไว้ สิบแปดสาม
ครับ
และถ้าเร็วสุดในหมู่พวก เอ็น เอ เขาวิ่งอยู่เท่าไหร่ครับ
สิบหกแปดสิบหกเจ็ดใช่ครับ
สิบหกแปด มัดรวมไหมเครื่องไดเรกเครื่องสเวิร์น
มัดรวมหมดครับ
อ๋อวิ่งรวมกันเลย
ใช่ครับ
กติกายังไม่ได้ว่า แยกให้หรือยังไง
แยกครับใช่ครับ
โอ้นี่ฮะแล้วอะไรคือนี่นี่คือโลโก้เราเหรอเดอะฮักเหรอ
ใช่ครับเรือหัก
โอ้โหดูฮะเอ้าวนมาดูเครื่องยนต์หน่อยช่วยแจ้งรายละเอียดหน่อยครับเครื่องเราเป็นไดเรกรหัสตัวไหนยังไงความจุเท่าไหร่ครับ
เอ่อ สี่เจ บี สองพันแปดครับ
คันนี้คือ สี่ เจ บี สองพันแปด
ใช่ครับ
ตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นครับ
อ่าฮะการ modify step เพิ่มเติมอะไรบ้างครับ
เอ่อลูก ลูกข้อฝา
อืม
ปั๊มหัวฉีด
อืม ปั๊มหัวฉีดครบ
ครับ ครบ
งั้นลงรายละเอียดให้ผมหน่อยในส่วนของลูกก้านข้อในส่วนนี้สเปคยังไงลงกลึงใครบอกได้ไหม
ได้ครับเอ่อลูกวีโก้
ได้เลยพูดเลย อ่าฮะ
วาล์วขยายวาล์วใหญ่ ทำมาจากโรงกลึงพิเชษ
อ่าฮะอยู่ที่ไหน
อยู่สี่มุมเมืองครับ
สี่มุมเมืองอ่าแล้วไงอีกแคมอะไรยังไงแบบไหน
ครับ แคมของช่างพงอู่สมบัติ
ช่างพงสวัสดิ์สายสอง
ใช่ครับ
นี่ต้องอย่างนี้ชัดเจนในส่วนของระบบน้ำมันแน่นอนปั๊มหัวฉีดมีการปรับแต่งมาแล้วนี่ปั๊มเป็นไซส์ไหนฮะลูกอะไร
ใช่ครับ เออสิบสองครับ
ปั๊มสิบสอง
ครับ
หัวฉีดอะ
หัวฉีด หัวฉีดใหญ่
บอกได้ไหมหัวฉีดใหญ่
ใช่ครับ
เออรายละเอียดข้อมูลร้านเช็คปั๊มทำปั๊มบอกได้ไหมหรือยังไง
เอ่อร้านช่างพง
พงเหมือนกัน
ใช่ครับ
สายสองเหมือนกัน
ใช่แล้วก็หัวฉีดของน็อตเบเกอรี่
อ้าวไปทางนั้นนี่ฮะเกียร์อะไรคลัตช์อะไรบอกได้ไหมครับ
ตอนนี้เกียร์คอมครับ
เป็นเกียร์คอม
ครับ
บางคนถามว่าทำไมต้องเป็นเกียร์คอมพี่เกียร์เดิมวิ่งได้ไหมหรือยังไงมันดีแตกต่างกันยังไง
เกียร์เดิมวิ่งไม่ได้แตกครับ
เกียร์เดิมแตก
ใช่ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะพี่ว่ามันควรที่จะเปลี่ยนขึ้นเกียร์คอมเนี่ยเครื่องเรามันแรงขึ้นเหรอหรือยังไง
ใช่ครับเครื่องแรงครับ
เออเพิ่มเติมหน่อยเมื่อกี้ลงรายละเอียดไปในส่วนของลูกวีโก้
ครับ
ทำไมต้องเป็นลูกวีโก้
มันใหญ่ครับ
มันใหญ่
ใช่ครับ
จริงๆแล้วของเล่นมันในส่วนของเครื่อง direct มันมีมากกว่า swirl ไหมทุกวันนี้จริงๆแล้ว
มีมีเยอะครับ
เออ จุดเด่นจุดดีจุดด้อยสำหรับตัวเราสำหรับเครื่องตัวนี้ที่เราทำมันออกมาแหละครับ
ครับ
เราคิดว่ามันสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ยังครับ
ติดอะไร
เพิ่งจะได้ไล่เองครับ
เพิ่งจะได้ไล่
ใช่เพิ่งจะวิ่งได้สองสนามเอง
เออ
ครับ
ที่ว่าวิ่งอยู่สิบแปดวิอะนะ
ใช่ใช่
เพราะเร็วสุดในวงการวิ่งกันสิบหกกว่า
ใช่
นี่เฮดทำไมมัน
วันนี้
ติดอะไร
เพิ่งจะได้ไล่เองครับ
เพิ่งจะได้ไล่
ใช่เพิ่งจะวิ่งได้สองสนามเอง
เออ
ครับ
ที่ว่าวิ่งอยู่สิบแปดวิอะนะ
ใช่ใช่
เพราะเร็วสุดในวงการวิ่งกันสิบหกกว่า
ใช่
นี่เฮดทำไมมัน
วันนี้ก็กะจะมาลองเพิ่งจะไล่ใหม่
วันนี้ก็จะมาลอง <laughs> แต่ฟ้าฝนไม่เป็นใจ
ใช่ครับ
ช่างแมนดีนะแล้วนี่ทำไมเฮดมันยาวอย่างเงี้ยบอกหน่อยดิ
เอ่อมันเป็นสี่หนึ่งครับ
สี่หนึ่ง
อ่าทำจากวัฒนาเทอร์โบ
จากวัฒนเทอร์โบเป็น
ใช่ครับ
headless
ใช่ headless ครับ
ยาวไปยันนู่นเลย
ใช่ครับครึ่งคันครับ
ครึ่งคัน
ครับ
หลักการการทำรถในเครื่อง เอ็น เอ ปั๊มสายยากไหมครับเอาบอกหน่อย
ยากครับ
ความยากมันคืออะไร
หลายๆอย่างครับมันองค์ประกอบมันรวมๆก็มีพวก header ท่อไอดีปั๊มหัวฉีดเครื่อง
อือฮึ อืม
cam เหมือนรถเทอร์โบเลยครับ
เหมือนรถเทอร์โบเลย
แต่ไล่ยากกว่าไม่มีเทอร์โบ
ยากยากกว่า
ใช่ครับ
เออแต่ความอึดความทนน่าจะดีกว่าป่ะ
ดีกว่าครับดีกว่ารถเทอร์โบ
เทอร์โบโอกาสพังง่าย
ง่ายครับ
เพราะกำลังอัดแม่งสูง
ใช่
โอ้ดูครับเพื่อนครับลองดูฮะแล้วทำไมตรงนี้ <laughs> ฝั่งนี้จริงเป็นท่อร่วมไอดีถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราทำเป็นลักษณะปากแต่แบบเวบเบอร์พวกเบนซินน่ะ
เออ คือมันขึ้นเร็วกว่า
ขึ้นเร็วกว่า
ใช่ครับทีแรกมีท่ออินดีไออีกอย่างหนึ่งแต่มันขึ้นช้า
และ อ่าอ๋อเป็นอีกอย่างหนึ่ง ขึ้นช้า
ใช่อันนี้มาไวกว่า
ก็เรียกว่า นี่มาไวก็คือต้องหาลักษณะนี้
ใช่ครับ
เออ เพราะจริงๆแล้วในส่วนของรถประเภทนี้จากที่ผมเห็นพวกตระกูลไดเรกเทอร์โบเราจะเห็นบ่อยแต่พอเป็นลักษณะ
ใช่ครับ
เอ็น เอ ผมก็ไม่รู้ว่าความยากง่ายของช่างไล่กันแบบไหน
โหยากยากยากมากเลย
ยากมากเลย
ใช่ครับ
นี่นะเพื่อนครับลองดูครับกับนี่เลยอู่ช่างแมนนะคลองเจ็ดครับสวยจริงครับช่างแมนครับเพื่อนๆบอกว่าอยากไปใช้บริการที่อู่เนี่ย แน่นอน เอ็น เอ เทอร์โบในส่วนของปั๊มสาย
ครับ
รับหมด
รับหมดครับ
อืม
จัดทรงจัดสภาพอะไร
เอาหมด
เอาหมดครับ
นี่เลยเพื่อนลองดูว่าถ้างบประมาณ
วางโครงวางเครื่องต่างรุ่นก็รับครับ
เอาเหมือนกัน
ใช่ครับ
เอาทุกอย่าง
ทุกอย่าง
<laughs> ช่างแมนบางคนบอกบกฮะให้ช่างแมนเนี่ยดูดิห้องโค้งเครื่องดูกันไปแล้วเฟี้ยวๆเลยรายละเอียดจุดเล็กจุดน้อยขอดูภายในหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในหน่อยครับว่ารถเขาภายในทรงไหนแล้วเดี๋ยวให้เขาสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนะครับเพื่อนครับ โอ้ยผมเปิดอ้าไม่ได้นะ
ได้ได้พี่เปิดได้เลยครับ
ประตูพี่จะแตกแล้วเนี่ย <laughs> อ้าได้เหรอเฮ้ยมันมาเบียดนี่นี่หว่าอ่ะไม่เป็นไรดูภายในหน่อยครับ
ได้ได้ได้ ครับผม
ช่างแมนไล่หน่อยเร็วมีอะไรบ้าง
เออมีพวงมาลัยนาดี้แท้
ครับ
หัวเกียร์นาดี้แท้ แล้วก็วัดรอบ
อ๋อ พวกอ้าวพวกเอช
เอชเค
เค
ครับ
โอ้โหนี่เป็นยุคเก้าสิบจริงๆนะ
ใช่ครับ
และนี่สวิตช์อะไรเนี่ย
อ่าสวิตช์เพื่อพัดลม ปั๊มติ๊กหม้อน้ำ
แบบอ๋อที่ต้องใช้เปิดอะนะเออเฮ้อแล้วทำไมต้องมี
ใช่ครับ
roll bar ฮะ
ชอบ
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอเออ ต้องใช้
<laughs> ใช่
ชอบ
ชอบชอบ
<laughs> จริงๆ
ชอบแต่งรถสวย
ชอบแต่งรถสวยเออนี่หลวงพ่ออะไรเนี่ย
ใช่ครับ หลวงพ่อโสธรครับ
อืมไหว้ก่อนแข่งใช่ไหมต้องไหว้นะ <laughs> มาออกมาเลยนี่เพื่อนครับให้ดูฮะชิวๆง่ายๆเลยครับกับ ปั๊มสาย เอ็น เอ ช่างแมนคลองเจ็ดช่างแมนครับช่วยบอกตัวตนและเอกลักษณ์ความเป็นเราให้เพื่อนได้รู้จักกันหน่อยเร็วว่าเราเป็นคนยังไงนิสัยแบบไหน
เออคุยง่ายครับ
คุยง่าย
สอบถามได้ตลอด
สอบถามได้ตลอดทุกเรื่อง
ทุกเรื่องครับ
อีกแล้วเหรอ งั้นผมถามกลับได้ป่ะ
ครับ
ทุกเรื่องแน่นะ เรื่องเงินยืมได้ไหม
ไม่ได้พี่
ไม่ได้ ชวนเที่ยวตีกะหรี่ไปไหม
ไม่ไปครับ
เพราะอะไร
มีเมียแล้วครับ
นี่ เห็นไหมผมจะถามทุกคนอะในส่วนของดีเซลก็ชอบมาอย่างนี้แหละเออเอ้าแมนทิ้งก็ทางเลยต่อหน่อยครับ
เอ่อศูนย์แปดเก้าสี่ศูนย์หกเก้าหกหกเก้าครับ ช่างแมน
Facebook อะ
อู่ช่างแมนเลยครับ
อู่ช่างแมนเลยเหรอตรงตัวคลองเจ็ด
ใช่ครับภาษาอังกฤษเลยใช่ครับ
เอาภาษาอังกฤษด้วย
ใช่เออภาษาไทยครับ
ภาษาไทย
ครับอู่ช่างแมนเลย
งั้นช่วยสตาร์ทผมฟังก่อนทิ้งท้ายได้ไหมเออเมื่อกี้เพื่อนนะลองดูฮะช่องทางผมทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวดูนี่ฟังเสียงก่อน
ได้ครับ
เบิ้ลได้ไหม
ได้พี่
อ่านี่ฮะ ทำไมมันเดินทือบือบืออ่ะ
ปั๊มด้วยแคมด้วยครับ
ออกมาเลยเดินแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวเขาจะมาเร่งให้ดูด้านหน้าดูเครื่องฮะ อ๋อมันก็จะเร่งได้ประมาณนี้
เร่งได้เยอะ
เร่งได้เยอะ
ใช่ครับ
มันจะแวดเลยไหม
แวดเลยพี่ลองดูได้ครับ
ได้ป่ะ
ได้
อ่าเดี๋ยวดูแวดแวดหน่อย <laughs> อารมณ์มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนอกจากเหมือนไม่เหมือนเทอร์โบ
ไม่เหมือนครับ
เออแต่ขับสนุกแน่นอน
สนุกครับ
เอาโอเคครับเทปนี้ขอบคุณช่างแมนมากขอบคุณครับ
ครับครับ
นี่เลยปั๊มสาย
Are you ready?